สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เจอกับเจริมชีครับ มื้อนี้อยู่ริมชีเลยครับ ตอนนี้กำลังคั่วปลา ปลายังผู้เตยปลายัง
ปลาคือ
นี่ครับคือเก่าครับ ได้แมบ <laughs> ดาราช่อง โอ้ มามาพี่น้องเบิ้งครับ
ปลาเครื่องหน่อยปลาเครื่องหน่อย กำลังไปหาแมนอีกอยู่
ใส่ตัวใดเนี่ย
โลน้อย กับปลาเพียกับปลาเพีย ก้อยปลาเพียมื้อนี้
ก้อยปลาเพียต้มปลาเครื่องครับ มาเลยครับพิกัดริมซีครับ นี่หัวคั่วกำลังคั่วเลย ยิ่งเอาเด้อครับนี่มันติดตกปลาดินี่มันติดเบ็ดดินี่ ดังไฟเลยปะ
ดังตัว
เออโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่พี่น้องอุปกรณ์ครับหลาย นี่ครับ ตำพึ่งน้ำ ริมซี่ดีครับริมซี่ดี เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับน้ำซี่ครับน้ำซี่ นี่ครับน้ำซี่ อยู่ริมซี่เลยครับมื้อนี้สมกับเป็นเจริมซี่ครับ นี่ เมื่อกี้เจ้าของหน้าเขาเจ้ามาแล้วครับ ขอพื้นที่ตาเขาเจ้าแล้ว ขอพื้นที่ในการทำกินครับ เดี๋ยวต่อไปจะ เป็นคนดังแล้วครับ ต่อไป เดี๋ยว หาหมุงว่างกองก่อน ครับ